การตำรวจในสังกัดสภ.พบพระทุกนาย ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ให้มีการฝึกอบรมดาบตำรวจอายุ ห้าสิบสาม ปีขึ้นไป เพื่อเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นชั้นสัญญาบัตรถึงร้อยตำรวจเอกทั่วอย่างต่อเนื่อง สิบสี่ รุ่นแล้วนั้น ตามคำสั่งตำรวจภูธรภาคหกที่ เจ็ดสิบสามทับสองห้าหกแปด ลงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด แต่งตั้งว่าที่ยศและแต่งตั้งข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ผู้สำเร็จการศึกษาฝึกอบรมหลักสูตรและการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจอายุ ห้าสิบสาม ปีขึ้นไป เพื่อเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรถึงร้อยตำรวจเอก จำนวน ห้าร้อยสิบ นาย เป็นข้าราชการตำรวจสังกัดสถานีตำรวจภูธรพบพระ จำนวน สิบสอง นายดังนี้ หนึ่ง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีกิติโหไทย สอง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีกิติวรชนะจน ว่าที่ร้อยตำรวจตรีคำรณปั้นโท ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธวัชชัยนามดีประเสริฐ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพงศักดิ์ถาแก้ว ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพิเชษฐ์อินทน้อย ว่าที่ร้อยตำรวจตรีมนเทียนบุญราศี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสมชายทาลำปาง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอนิรุทธรายเงิน ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอังกูลเรือนใจดี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีชูเกียรติบางแบน และว่าที่ร้อยตำรวจตรีสากลศรีหาปัญญา บัดนี้
สารวัตรสืบสวน สารวัตรทั้งทุกทุกนายนะครับ แล้วก็ นายร้อยตำรวจ ใหม่ ทุกนาย ข้าราชการตำรวจสภ.พบพระทุกนายนะครับ ตลอดจน ญาติหรือแขกของข้าราชการตำรวจสภ.พบพระทุกนายนะครับ กับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีประดับยศให้กับท่านทั้งหลายในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร ตามคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็ตำรวจภูธรภาคหก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นับ ต่อจากนี้ไปนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบในงานตำรวจของ ท่านทั้งหลายจะสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือว่า ปกติถ้าเราตอนที่เราเป็น ชั้นประทวนนะครับ เราก็จะเป็นประจำชุด แต่พอเราได้เป็นสัญญาบัตรแล้วนะครับ มีมีศักดิ์มีสิทธิ์ แล้วก็มีอำนาจ ในการปฏิบัติงาน ตาม ยศก็คือร้อยตำรวจตรีขึ้นไป ก็มีอำนาจในการ ขอมาอย่างเช่นเป็นหัวหน้าชุดในการปฏิบัติหน้าที่ ราชการต่างๆนะครับ ก็ต้องพึงระลึกเสมอนะครับ ว่าเรามี มีดาวติดขึ้นมาหนึ่งดวง บวกกับอำนาจหน้าที่ที่เราจะต้องดำเนินการในหน้าที่ของเรา แล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ก็ฝากให้เราทุกคนครับว่าสิ่งที่ได้มา เราก็ได้พร้อมกับอำนาจหน้าที่และงานต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ ให้สมกับการเป็นตำรวจมืออาชีพ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชน เป็นข้าราชการที่ดีและยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ ท้ายที่สุดนี้ครับขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในจังหวัดตากก็จะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็ในส่วนของของจังหวัดตากและพบพระก็จะมีเจ้าพ่อพระวอนะครับ ก็จงปกปักคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัวสืบไปนะครับ และขอแสดงความยินดีกับทุกท่านและครอบครัวกับความสำเร็จในชีวิตและการในวันนี้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าหน้าที่ยกโพเดียม